สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ปฏิบัติการมหัศจรรย์ของหนังสือ The Magic นะคะ เราได้ปฏิบัติการมาแล้ว สิบ วัน วันนี้จะขอนำสู่ปฏิบัติการในวันที่ สิบเอ็ด ต่อกันเลยนะคะ ถ้าชอบกดติดตามกด Subscribe ช่องครูตุ้มนี้ได้เลยนะคะ เรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ ปฏิบัติการมหัศจรรย์หมายเลข สิบเอ็ด วันที่ สิบเอ็ด ยามเช้าอันมหัศจรรย์ มาคัส ออเรลิอัส ได้กล่าวไว้ว่า เมื่อลุกขึ้นในยามเช้าจงคิดว่า ช่างพิเศษอะไรเช่นนี้ ที่ได้มีชีวิตอยู่ได้คิด ได้เพลิดเพลินและได้รัก วิธีง่ายที่สุดและธรรมดาที่สุด ที่จะทำให้มั่นใจได้ว่า วันที่กำลังเริ่มต้นของคุณจะมีแต่ความมหัศจรรย์ก็คือ ให้คุณเติมความสำนึกรู้คุณเข้าไปในยามเช้านะคะ เมื่อคุณรวมความสำนึกรู้คุณเข้าไว้ในกิจกรรมยามเช้า จะเกิดผลอันมหัศจรรย์ให้กับคุณได้รู้สึกและพบตลอดทั้งวัน ในแต่ละเช้าจะพบว่ามีโอกาสให้กล่าวคำขอบคุณมากมายเต็มไปหมด และไม่ได้ทำให้คุณต้องเสียเวลาหรือช้าลง เพราะว่าคุณทำไปโดยธรรมชาติเป็นนิสัย และคุณทำได้ทุกขณะ เวลาที่คุณมองหาสิ่งใดที่คุณสำนึกรู้คุณ ก็ไม่มีเวลาหรือช่องว่างมากพอให้คุณไปคิดลบ ปฏิบัติการนี้จะทำให้ชีวิตคุณก้าวเข้าสู่ความเป็นสุขตลอดทั้งวัน มีความมั่นใจว่าวันนี้คุณจะเจอแต่สิ่งที่มันยอดเยี่ยม เจอแต่สิ่งที่มันมหัศจรรย์เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา เมื่อคุณลืมตาตื่นขึ้นมารับวันใหม่ในวันนี้ ก่อนจะขยับตัว ก่อนจะทำสิ่งใดก็ตาม ให้กล่าวคำมหัศจรรย์ว่า ขอบคุณ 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 หลายครั้งเราคิดไม่ออกว่า เราจะขอบคุณอะไรดี ถ้าคิดอะไรไม่ออก ให้พูดคำว่า ขอบคุณ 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 หรือการกล่าวขอบคุณที่คุณยังมีชีวิตอยู่ ขอบคุณที่คุณยังมีลมหายใจอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณที่คุณยังได้รับของขวัญจากการมีชีวิตอยู่ในทุกๆวัน เพราะการมีชีวิตอยู่คือของขวัญ มีโอกาสจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น ลองคิดเรื่องนี้ให้จริงจังเป็นเรื่องประหลาดที่คนเราจะตื่นขึ้นมาในตอนเช้า โดยไม่ได้ขอบคุณที่มีโอกาสมีชีวิตได้อีกหนึ่งวัน คุณลอนดาเบิร์นได้กล่าวไว้ว่า ถ้าคุณคิดว่าวันใหม่วันนี้ไม่เห็นมันจะมีความสำคัญอะไรเลย ก็ลองให้วันนี้มันหายไปสักวันหนึ่งสิ มันจะเกิดอะไรขึ้น จะมีหลายสิ่งที่มันพลาดไป โอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตที่คุณจะเจอ อาจจะมาวันนี้ก็ได้ ทุกวันคุณยังต้องตื่นตาตื่นใจด้วยการรู้สึกขอบคุณและยินดี ที่ยังมีชีวิตอยู่ในวันนี้ ไม่ว่าคุณจะตื่นเวลาตอนไหน คุณก็กล่าวคำขอบคุณตอนที่คุณตื่น ตั้งแต่ลุกขึ้นจากที่นอนเลย ขอบคุณขณะเดินไปเข้าห้องน้ำ ขอบคุณทุกก้าวที่เดินสัมผัส เช่น ขอบคุณที่คุณยังมีชีวิตอยู่ ขอบคุณกับการนอนหลับฝันดีที่คุณได้รับ ขอบคุณที่มีผ้าปูที่นอน ผ้าห่มนุ่มๆ ให้ได้ห่มตลอดคืน ขอบคุณห้องน้ำที่มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน มีก๊อกน้ำเพื่อรับน้ำที่สะอาดสดชื่นได้ทุกวัน ขอบคุณพื้นกระเบื้องที่สวยงาม ทำให้เดินได้อย่างสะดวกสบาย ขอบคุณแปรงและยาสีฟัน ที่ทำความสะอาดปากได้อย่างสดชื่น ทำให้คุยกับคนได้อย่างมั่นใจ ขอบคุณเสื้อผ้าที่สวมใส่ ตั้งแต่การเริ่มผลิต เสื้อผ้า รองเท้า มีสักกี่คนที่เขาต้องเกี่ยวข้องในการประกอบการออกมาเป็นเสื้อผ้าที่คุณสวมใส่ ในทุกๆวัน ซึ่งอาจจะมาจากหลายประเทศในโลก ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณหน้าที่การงานที่ทำ ที่ทำให้ได้รับความสุข ได้แบ่งปัน และได้ทำให้เห็นคุณค่าของการมีชีวิตอยู่ บางครั้งคุณอาจคิดไม่ออกว่าจะพูดอะไรต่อ ก็ให้พูดคำว่าขอบคุณในทุกเส้นทางที่คุณได้พบ ไม่ว่ากำลังรับประทานอาหาร การเดินทาง สำหรับวันนี้ คุณจะรู้สึกถึงความสุขขึ้นมา เพราะคุณอยู่กับการสำนึกรู้คุณตลอดเวลา รวมถึงการงานที่ได้ทำ รับประกันได้เลยว่าวันนี้ทั้งวันคุณจะต้องพบสิ่งมหัศจรรย์ ระหว่างปฏิบัติการมหัศจรรย์ยามเช้าอย่างแน่นอน ปฏิบัติการมหัศจรรย์หมายเลขสิบเอ็ด หนึ่ง ลืมตาตื่นมาพบวันใหม่ ก่อนจะทำสิ่งใด ให้กล่าวคำมหัศจรรย์ ขอบคุณ ความฝันดีที่คุณได้รับเมื่อคืนนี้ ขอบคุณที่คุณมีที่นอน หมอน อุปกรณ์ เครื่องนอน ให้คุณหลับสบาย คุณโชคดีแค่ไหน ที่มีคนขุดท่อน้ำเพื่อส่งมาถึงบ้านของคุณ ให้คุณได้ดื่มและใช้ในทุกวัน ขอบคุณผ้าเช็ดตัว สบู่ ยาสระผม และเสื้อผ้าที่มีคนจากทั่วโลกผลิตให้คุณใช้อย่างสะดวกสบาย ขอบคุณรองเท้า คุณเป็นคนโชคดีแค่ไหน ลองคิดดูสิ ถ้าคุณไม่มีรองเท้า คุณจะเดินได้ยังไง เจ บี พรีสลีย์ได้กล่าวไว้ว่า ข้าพเจ้าพึงใจในโอกาสที่ได้มากับวันใหม่เสมอ การได้ลองกับสิ่งใหม่ การได้เริ่มต้นอีกครั้ง บางทีอาจจะมีสิ่งมหัศจรรย์รออยู่ตรงไหนสักที่ หลังจากเช้าวันนี้ สอง จากช่วงเวลาที่คุณลืมตาจนเตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว ให้กล่าวคำมหัศจรรย์ ขอบคุณทุกสิ่งที่คุณสัมผัสหรือใช้ พูดในใจไม่ว่าจะเป็นตู้เย็น หม้อหุงข้าว อ่างน้ำ เครื่องซักผ้า ถุงเท้า โทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ กระเป๋าเงิน รถที่คุณขับ ทางเท้า ถนนหนทาง ต้นไม้ สัตว์เลี้ยงภายในบ้าน ท้องฟ้า แม่น้ำลำคลอง อาหารที่คุณดื่มกินเข้าไป คุณสัมผัสอะไรให้คุณขอบคุณในสิ่งนั้นอย่างตั้งใจและอย่างจริงใจ ให้ทำทุกวันไม่มีข้อยกเว้น เมื่อคุณลงจากเตียง ก้าวเท้าแรกให้คุณพูดคำว่าขอบ และเมื่อเท้าสัมผัสกับพื้นให้พูดคำว่าคุณ ในระหว่างเดินให้คุณกล่าวคำว่าขอบคุณตลอดเส้นทาง จนถึงเมื่อคุณเข้าห้องน้ำ สาม คิดถึงแต่สิ่งดีๆในชีวิต โดยทำรายการสิ่งดีๆสิบอย่าง เขียนเหตุผลที่คุณสำนึกรู้คุณ อ่านรายการนั้นอีกครั้ง และเมื่ออ่านสิ่งดีๆแต่ละอย่างจบ ให้กล่าวคำว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ และให้รู้สึกสำนึกรู้คุณสำหรับสิ่งดีๆนั้นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ สี่ ก่อนหลับไปในคืนนี้ ให้กำก้อนหินมหัศจรรย์ไว้ในมือหนึ่ง และกล่าวคำมหัศจรรย์ว่า ขอบคุณสำหรับสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ